สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะเนาะ มื้อนี้แม่น้อยลูกดกมาหาอีกแล้วค่ะ มื้อนี้มีข่าวดีมาบอกพี่บอกน้องนะคะเนาะ เกี่ยวกับ ธกสเพิ่นจ่ายเงินให้ผู้ที่ปลูกข้าวทางภาคอีสานใต้ ไร่ละห้าร้อยบาทค่ะ ของวันที่สี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เงินสิเข้าวันที่สี่เด้อค่ะ กะสิมีอยู่แปดจังหวัดนะคะที่เงินเพิ่นสิโอนเข้าให้ทางธนาคารนะคะเนาะ สิมีจังหวัดใดแน่ มาฟังกันเลยค่ะ ก่อนสิฟังข่าวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อค่ะ จะบ่ต้องพลาดจะสิบ่ได้ต้องพลาดข่าวดีๆที่แม่น้อยหามาฝากมาเล่าสู่ให้พี่น้องฟังนะคะเนาะ มาค่ะ มาฟังกันเลยค่ะ ข่าวก็มีอยู่ว่านะคะเนาะนายพงษ์พันธ์จงรักผู้อำนวยการฝ่ายนโยบายรัฐธนาคารเพื่อการเกษตรสหกรณ์หรือ ธกสเฮานะคะ แจ้ง แผนการโอนเงินให้ ให้เกษตรกรตามโครงการสนับสนุนไว้ ค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพ ผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ ครั้งที่หนึ่ง ในอัตราไร่ละห้าร้อยบาทนะคะ ครัวเรือนละบ่เกินยี่สิบไร่กะประมาณหมื่นบาทนะคะเนาะ โดยในภาคตะวันออกอีสาน ตะวันออกเฉียงเหนือภาคอ่าตอนล่างนะคะ มีอยู่แปดจังหวัดนะคะ ที่เพิ่นจะโอนเงินเข้าให้นะคะเนาะค่ะเนาะกะได้แก่หนึ่งจังหวัดนครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ อ่าสุรินทร์ ยโส อุบลราชธานี อำนาจเจริญ และก็จังหวัดศรีสะเกษนะคะเนาะ เงินจะเข้าภายในวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนพ่อแม่พี่น้องก็สามารถรับแจ้งเตือนเงินโอนเข้าออกจากบัญชีได้โดย สมัครบริการ ไลน์ at บี เอ เอ ซี Family Menu A บี เอ เอ ซี Connect Free เด้อค่ะเด้อให้ติดตั้งไว้ในโทรศัพท์เฮาแล้วเพิ่นก็สิส่งข้อมูลมาให้นะคะว่าได้รับเงินเด้อก็ติ๊งต้องเงินเข้าเด้อเด้อเพิ่นก็สิส่งมาให้นะคะเนาะ เราก็สมัครใช้บริการของ ธกสนะคะเนาะก็ A Mobile เพื่อความสะดวกสบายของธนาคารนะคะเนาะก็เพิ่นก็สิส่งข้อความมาให้ว่าเจ้าได้รับเงินเด้อไปกดได้เลยนะคะเนาะแล้วก็จะมีช่องทางการตรวจสอบการโอนเงินนะคะการนี่ค่ะ อ่าแม่น้อยสิส่งสิสิส่งลิงก์ไว้นะให้นะคะเนาะก็สามารถไปตรวจได้วันที่สี่นะคะเด้อพี่น้องวันที่สี่นะคะถ้าเกิดจะไปตรวจไปเลยก็ เงินอาจจะบ่ทันเข้านะคะเพราะว่าเพิ่นก็มีพ่อแม่พี่น้องหลายคนที่เพิ่นทยอยเข้าให้ก็อดใจรอนิดนึงนะคะแต่ว่าเพิ่นก็แจ้งมาแล้วค่ะว่าผลสรุปเงินสิเข้าวันที่สี่นะคะเนาะของแปดจังหวัดของภาคอีสานใต้นะคะเนาะแต่ว่าข้อมูลนี่ก็คือของสาขาศรีสะเกษ ธกสทา อ่าขุขันธ์นะคะเนาะ ค่ะนี่ก็คือจังหวัดศรีสะเกษวันที่สี่นะคะเงินเพิ่นจะโอนเข้าให้นะคะเด้อพี่น้องถ้าเกิดสิไปฝากลูกฝากหลานไปได้เด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยอย่าอย่าไป แออัดอยู่ธนาคารนะคะเด้อเพราะว่า อ่าพอได้ยินข่าวว่าเงินเข้าวันที่สี่กลับไปตุ่มไปโฮมกันอยู่หันมันก็อันตรายกับโรคโควิดนะคะเนาะฝากพี่ฝากน้องฝากพี่อ่าลูกหลานไปก็ได้เนาะค่ะ อ่าจังหวัดศรีสะเกษวันที่สี่สิมีเขามีอ่าสาขาใดแน่นะคะเนาะกันทะอ่ากันทะลัก อ่ากันทล่ม คูขันขุนหาญเขาพระวิหารน้ำเกลี้ยงโนนคูนเบญจรักษ์ปางกูพายุ อ่าโพสีสุวรรณไพไพไพบึงโอ้ยแม่น่ะขอโทษตื่นเต้นน้ำหลายกับบ่ผิดบ่ถือนะคะเนาะภูสิงห์ ยางชุ่มน้อยราศี วังหินศรีรัตนะศรีสะเกษลากาห้วยทับทันแล้วก็ อ่า อุทุมพรพิสัยนะคะเนาะนี่คือข่าวดีของพี่น้องชาวศรีสะเกษเฮานะคะที่เพิ่นจะโอนเข้าให้วันที่สี่ค่ะ เข้าไปตรวจสอบอาจจะเข้าไปตรวจสอบบางครั้งก็สิขึ้นเข้ามาบ่ตรวจสอบข้อมูลบ่ได้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนต่างแบบว่าเขาไปตรวจเบิ่งนะคะเนาะไปตรวจสอบว่าได้รับเงินหรือบ่อาจจะเฮ็ดให้การสื่อสารทางอ่า อินเทอร์เน็ตขัดข้องนะคะการสื่อสารของของเพิ่นนะคะมีการขัดข้องด้วยว่าพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องเขาไป หลายนะคะ เขาไปเบิ่งหลายเขาไปค้นหาข้อมูลนะคะก็สิเฮ็ดให้ข้อมูลเพิ่นแบบว่าขัดข้องอ่านบ่ได้เปิดบ่ได้ทำนองนั้นนะคะก็ให้พ่อแม่พี่น้องใจเย็นๆนะคะเนาะอันนี้คือเพิ่นแจ้งมาว่าเขาวันที่สี่ก็มีจังหวัดแปดจังหวัดอีสาน ภาคใต้ของเฮานะคะเนาะอีสานใต้ของเฮานะคะค่ะก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องมาแจ้งข่าวดีให้พ่อแม่พี่น้องนะคะเนาะว่าเงินเพิ่นเข้าให้อีหลีนะคะขอบคุณหลายๆนะคะเด้อที่เขามาชมมาติดตามมากกดไลค์กดแชร์หากแม่น้อยผิดพลาดข้อมูลตรงใดก็กราบขออภัยมา ตรงจุดนี้นำเด้อค่ะก็ขอแสดงความดีใจกับพี่กับน้องทุกสู่ทุกคนผู้ที่ได้รับเงินในวันที่สี่นะคะเนาะก็คือมื้ออื่นนะคะเขาไปเบิ่งไปเช็คนะคะเด้อ กะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ